สวัสดีครับวันนี้ผมได้เหรียญปีสี่สามมาให้พี่ๆได้ชมกัน เหรียญปีสี่สามนะครับพี่ๆ สภาพเทพๆเลยนะครับรุ่งๆเลยนะครับสี่สาม ขนาดเลี่ยมพอห้อยเลยนะครับ หาไม่ค่อยเจอเลยนะครับปีสี่สามสวยๆนานๆจะเจอทีราคายังไม่แพงอยู่นะครับอยู่ที่ร้อยต้นๆอยู่นะครับพี่ๆเผื่อมีพี่ๆท่านไหนสนใจอยากเช่าหาบูชาก็สนใจสอบถามได้นะครับ เหรียญหนาๆเลยนะครับเลี่ยมกรอบไปพอดีห้อยเลยนะครับ กรอบ กรอบเงินกรอบทองน่าจะประมาณ สองจุดห้า คูณ สามจุดสี่ น่าจะประมาณนี้ครับ สามจุดสาม ก็ได้ สามจุดสี่ ผมว่า สองจุดห้า คูณ สามจุดสี่ ประมาณนี้ครับได้เหรียญปีสี่สาม เลี่ยมกันน้ำนะครับเผื่อกันน้ำด้วยกันน้ำเลี่ยมกรอบ เหรียญพอห้อยเลยนะครับพี่ๆ อันนี้ก็เป็นสองสองเผื่อมีพี่ๆท่านไหนสนใจก็อย่าลืมสอบถามได้นะครับศูนย์ แปด สี่ สาม สอง สี่ สาม สาม หก แปด เป็น ไอ ดี ไลน์ของผมเอง ทักไปได้นะครับพี่ๆอืมเป็นเสมาหน้าแก่นะครับเขาบอกว่าเหรียญนี้จะเป็นตำนานเหมือน จะทำให้เหมือนเหรียญหลวงปู่หมุนครับเป็นเสมา เกจิอีสานใต้ จะแพงครับตอนนี้อยู่ที่หลักร้อยปลายๆครับถึงหลักพันต้นๆตามสภาพความสวยตามสภาพของจมูกนะครับพี่ๆเผื่อมีพี่ๆท่านไหนสนใจก็ทักไปได้ อันนี้เป็นตะกรุดซองสองจัมโบ้กลางนะครับ เนื้อมะขามเปียกเนี่ยใครสนใจก็ทักไปได้นะครับพี่ๆการันตีว่าได้ของแน่นอนครับคือมีพี่ๆท่านมีพี่ๆเขาสนใจก็ทักมาเช่ากับผมไปหลายเส้นแล้วนะครับพี่ๆทางไลน์ ทักไปดูผู้ภาพเพิ่มเติมได้นะครับอันนี้หิ้งๆเดิมๆเลยนะครับพี่ๆเกาะจากวัด ผมก็ใช้อยู่เดี๋ยวผมเอา กล่องให้ชมนะ มันจะแตกๆนะครับพี่มันใส่กรอบแล้วไม่ค่อยติดเลย ด้วยจะเอาอะไรยึดไว้ดี หาอะไรยึดไว้ไม่ได้เลยกรอบมัน หลุดแล้วครับพี่ๆนี่ ผมก็ห้อยอยู่นะครับปีสี่สาม กรอบ ผมใส่ผ้าห้อยหลายองค์อยู่อันนี้มันเหมือน ปีสี่สามนะครับพี่ๆผมก็ชอบเหมือนกันสี่สามสี่สี่ผมก็ห้อย ของหลวงปู่เจียมผมห้อยหมดแล้วครับพี่ๆ มันไม่เข้าล็อก ก็งงกันทำไมไม่เข้าล็อก มันรวมไปแล้วครับ ก็อย่าลืมนะครับ ใครสนใจก็สอบถามได้ ปีสี่สามผมมีสามองค์นะครับ ใครสนใจสอบถามได้นะครับ หลักร้อยต้นๆอยู่นะครับพี่ๆ น่าเก็บเช่าหาบูชามากนะครับพี่ๆ เผื่อมีพี่ๆท่านไหนสนใจนะครับ ไอ ดี ไลน์ได้เลย ศูนย์ แปด สี่ สาม สอง สี่ สาม สาม หก แปด ขอขอบคุณมากที่พี่ๆที่ท่านไหนที่กดรับชมให้ กดรับชมกดไลค์ให้นะครับ ขอขอบคุณมากๆเลยนะครับ ผมจะพยายามทำ ลงเรื่อยๆครับ เจตนาเพื่อเผยแผ่บารมีหลวงปู่ด้วยครับ เพื่อให้คนที่เขาศรัทธาหลวงปู่ได้มาเจอ ที่ที่จะเลือก เช่าหาวัตถุมงคลของหลวงปู่เจียมอติสโยจังหวัดสุรินทร์นะครับ เพื่อจะได้เอาไปบูชากัน โอเคครับผม ผมก็ เอามาลงให้ชมพอประมาณนะครับ เจอกันใหม่คลิปต่อไปครับ สวัสดีครับ